สวัสดีครับ ชาวสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้จะชวนท่านพูดถึง อีก signature หนึ่งของสโตอิกที่ผมคิดว่า น่าสนใจมากครับ แล้วก็มีความสำคัญ มากๆเลยครับ คือการ จินตภาพแง่ลบถึงสิ่งเลวร้ายไว้ล่วงหน้าครับ คำนี้ผมได้จากเล่มนี้นะครับ สโตอิกปรัชญาเสริมแกร่งเพื่อชีวิตไม่สั่นคลอนนะครับ ผู้แปลใช้คำดีมากจินตภาพเป็นผมเป็นนักเขียนยังไม่รู้คำนี้เลย สวยดีครับเนี่ยสลวยดี จินตภาพแง่ลบถึงสิ่งเลวร้ายไว้ล่วงหน้านี่เป็นสิ่งที่ผมมองว่า คนบ้านเรานะ คนไทยเนี่ยหรือคนเอเชียส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบนะ ไม่ชอบการจินตนาการถึงเรื่องเลวร้ายไว้ล่วงหน้าครับ เพราะว่า เราคิดว่าถ้าคิดถึงแล้วมันจะดึงดูดใช่ไหม หรือมันทำให้มันชักนำพาให้เราไปเจอเรื่องร้ายๆฮะ ยิ่งชาวพุทธเนี่ยหรือบ้านเราจริงๆ ผมว่า ผมชอบ ข้อสังเกตของ นักประวัติศาสตร์นะเขาจะเรียกศาสนาบ้านเราว่าเป็นศาสนาผีฮะคือว่า มีการรวมระหว่างพุทธพราหมณ์ผีไว้ด้วยกันฮะมันเลยค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่พุทธบริสุทธิ์ครับ แต่เป็นผีซะจนเป็นผีครอบซะส่วนใหญ่เอาพุทธมาใช้เพื่อที่จะสนับสนุนให้ผีมันยังคงอยู่นะเป็นศาสนาผีนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของเนี่ยแหละเครื่องการแบบ เชื่อเรื่องโชคลางครับเชื่อเรื่องโชคลางแล้วก็เน้นอัตตาเน้นความเป็นตัวตนตัวกูของกูนี่ใหญ่กว่านะฮะ แต่ว่าแตกต่างจากของฝรั่งแล้วก็โดยเฉพาะทางสโตอิกนะสโตอิกเนี่ยเขาสอนเลยว่า คุณต้องจินตภาพแง่ลบถึงสิ่งเลวร้ายไว้ล่วงหน้าเลยครับ เพราะว่าอะไรครับก็บอกว่าการคาดการณ์ถึงความเลวร้ายไว้ล่วงหน้าเนี่ย มันช่วยคุณ นิ่งได้ครับมันจะทำให้คุณรู้จักเตรียมตัวครับ เพื่อจะรับมือกับสถานการณ์นั้นถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ คุณรับมือด้วยความสงบครับ รับมืออย่างได้ผล ไม่ว่าชีวิตจะโยนเรื่องอะไรใส่คุณก็ตามครับ ดีมากเลยนะผมเองเนี่ยแต่ก่อนมันก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่าการคิดถึงเรื่องร้ายๆมันก็นำพาเหมือนกับ อาจจะนำพาโชคร้ายมาใส่ตัวนะแต่ไปๆมาแล้วว่ะ การคิดถึงแง่ร้ายไว้ก่อนเนี่ยมันทำให้เราระมัดระวังมากขึ้นนะ แล้วมันทำให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้นด้วยซ้ำไป แทนที่เราจะไม่ ห้ามใจไม่คิดเนี่ยมันบางทีมันเป็นการดึงดูดด้วยซ้ำไปนะครับ เป้าหมายสำคัญของชาวสโตอิกคือว่า เราต้องมีความสามารถในการรักษาความสงบนิ่งครับ แล้วก็สะท้อนตัวตนออกมาในยามที่เผชิญกับความยากลำบาก เพื่อที่คุณจะสามารถใช้ชีวิตตามคุณค่าที่คุณยึดถือและแสดงตัวตนสูงสุด ของตัวเองออกมาแทนที่จะตื่นกลัวแล้วก็สติหลุดนะครับ การมองล่วงหน้าเนี่ย ยกตัวอย่างนะลักษณะไอเดียมองล่วงหน้าคือว่า ถามตัวเองว่าจะมีอะไรผิดพลาดได้บ้าง อุปสรรคอะไรจะโผล่ขึ้นมาบ้างฉันจะเผชิญความยากลำบากตรงไหนบ้างครับ นี่เป็นการฝึกความยืดหยุ่นนะครับเป็นความยืดหยุ่นทางอารมณ์ครับที่ ทำให้คุณเตรียมตัวเองเพื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากเอาไว้ล่วงหน้าครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้าคุณไม่เตรียมนะแล้วคุณเซอร์ไพรส์เนี่ย อันตรายครับจะเกิดการ panic เกิดเรียกว่าเกิดการทำอะไรไม่ถูกครับ เขาเรียก paralyze เป็นอัมพาตชั่วคราวได้นะครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในเล่มสโตอิกเขาได้ยกคำพูดของไรอันฮอลิเดย์กล่าวไว้ว่าหายนะความรู้สึกที่เราพังทลายอย่างสิ้นเชิงและตกตะลึงกับเหตุการณ์ใดๆคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราไม่เคยคิดถึงเหตุการณ์นั้นมาก่อนครับ ด้วยการคิดถึงสถานการณ์ท้าทายที่ผุดขึ้นมาขวางคุณ คุณก็ได้เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะไม่รู้สึกพังทลายครับแล้วก็ไม่ตื่นตกใจ หากมันเกิดขึ้นจริงครับแล้วคุณยังสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ดีสุดด้วยครับ แตกต่างจากคนอื่นครับที่เป็นอัมพาตชั่วคราวแต่คุณเนี่ยยังคงยืนหยัดได้ ท้าทายเลยนะผมว่าสุดยอดเลยนะ เซเนกาย้ำเตือนว่าชะตากรรมจะร่วงหล่นลงมาอย่างหนักหนา สำหรับคนที่ไม่มีความคาดหวังครับสำหรับคนที่ไม่คาดหวังนะ แต่ คนที่จับตาดูอยู่เสมอจะรับมือได้อย่างง่ายดายครับ ชะตากรรมจะร่วงหล่นลงมาอย่างหนักหนา สำหรับคนที่ไม่คาดหวัง แต่คนที่จับตาดูอยู่เสมอเนี่ย จะรับมือได้อย่างง่ายดายครับ คือถ้าคุณ ไม่คาดหวังเนี่ยคุณจะโดนหนักครับ จะโดนเล่นงานหนักเลยแต่ว่าถ้าคุณเตรียมตัวเนี่ยคุณจะ มีแรงมีการซับแรงกระแทกได้ครับและคุณจะไม่เจ็บตัวเท่ากับคนที่ไม่เคยเตรียมตัว นะฮะ เรื่องนี้มันไปตรงกับ การเทรดโดยตรงนะผมขอเอาเรื่องราวการเทรดมาแทรกด้วยละกันเพราะว่า มันช่าง ตรงเหลือเกินครับซึ่งผมก็คิดเล่นๆว่าจริงๆนักเทรดที่สำเร็จทุกคนล้วนมี mindset ของ Stoic อยู่ในตัวนะครับเพียงแต่เขาไม่ได้อ้างว่าเขาเป็น Stoic แต่ว่าลักษณะชุดความคิดเนี่ย โคตรเหมือนเลยครับนะฮะ ในหนังสือพี่มาร์ค มิเนเวนี่นะครับ Think and Trade Like a Champion นะครับคิดและเทรดอย่างแชมป์เนี่ยแกมีตอนหนึ่งแกพูดถึง การวางแผนรับมือกับสิ่งฉุกเฉินนะครับ เป้าหมายของคุณในฐานะนักเก็งกำไรหุ้นคือการเตรียมตัว ให้พร้อมเพื่อให้การเทรดของคุณปราศจากความประหลาดใจเห็นไหมครับ เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อให้การเทรดคุณนั้นปราศจากความประหลาดใจครับ เนี่ย ถ้าคุณอยากให้การเทรดคุณนั้นปราศจากความประหลาดใจนั้นคุณต้องพัฒนาวิธีการครับ ที่สามารถจัดการกับเกือบทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การคิดล่วงหน้าว่าอาจจะมีเหตุการณ์และสถานการณ์ที่น่ากลัวครับ เป็นกุญแจสำคัญในการจัดการความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพและปกป้องบัญชีเงินทุนคุณฮะ เห็นไหมครับเนี่ยครับ คือผมมองนะการที่สโตอิกบอกไปเนี่ย สิ่งที่สโตอิกบอกนะมันดูเหมือนกับเอ๊ะมันใช้งานยังไงวะนึกภาพไม่ออกแต่ว่าถ้าคุณเอาไปจับกับการเทรดนะเห็นภาพชัดเจนเลยโอ้เนี่ย <laughs> ความเสี่ยงจะมารูปแบบไหนแล้วจะทำไงถึงรับมือมันนะครับเนี่ย ชัดเจนครับผมว่าสิ่งนี้มันสอดคล้องกันได้ครับเราเอามาแบบอธิบาย ส่งเสริมกันทำให้เราเข้าใจเกมการเทรดและเกมชีวิตมากขึ้นได้เช่นกันนะครับ การวางแผนรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันนั้นคือสิ่งที่มืออาชีพเขาทำกันนะ นี่ครับมืออาชีพทุกคนเนี่ย มี mindset stoic ในตัวครับนะฮะคุณต้องมีแผนรับรอง แผนรองรับความฉุกเฉินนั้นแม้มันจะไม่มีทางเกิดแต่คุณก็ต้องเผื่อใจไว้ครับนะฮะ แผนฉุกเฉินคืออะไรครับ 1. ระดับราคาที่ต้องขายออกเมื่อมีการดิ่งแรงครับ 2. การแสดงออกของราคาที่ส่งสัญญาณว่าได้เวลาซื้อคืนครับ 3. เกณฑ์การขายแบบ selling to strength เพื่อล็อกกำไรที่งดงามครับ 4. เมื่อไรที่จะ selling to weakness เพื่อปกป้องผลกำไรของคุณครับ แล้วก็ 5. คุณจะจัดการกับสถานการณ์ที่เป็นภัยพิบัติ และการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันได้อย่างไรในช่วงที่ต้องมีการตัดสินใจเด็ดขาดภายใต้ความกดดันเนี่ย เห็นไหมครับว่าการเทรดนั้นถ้าเราเอาแนวคิดสโตอิกไปใช้นะ คุณจะกลายเป็นคุณจะเข้าใจเกมการเทรดมากขึ้นแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย ปฏิบัติและตอบสนองการเทรดได้ดีขึ้นทำให้คุณอยู่รอดได้แน่นอนครับแล้วก็นิ่งครับ ไม่ panic ไม่ตกใจเหมือนคนอื่นครับแล้วก็รับมือกับถึงแม้ panic ก็ตามครับ โลก panic แต่คุณก็ยังคงที่จะ ไม่โดนกระแทกแรงครับนะฮะ ก็ถือเป็นไอเดียนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมว่า ลองฝึกดูนะครับ ผมเองนี่ก็ใช้การฝึกงี้มันก็จริงมันก็ทำยากนะฝึกคิดถึงเรื่องร้ายๆเนี่ยแต่มันก็ต้องทำครับเพราะว่าการคิดไว้ก่อนเนี่ยมันก็ทำให้เราเตรียมตัวครับ บางทีนะ การคิดไว้ก่อนมันจะเพิ่มโอกาสในการที่ทำให้เราไม่เจอสิ่งนั้นได้มากขึ้นก็ได้เพราะว่าเรามีการ ป้องกันตัวที่ดีมีการเตรียมตัวที่ดีครับและถึงไม่เจอก็ตามมันก็ทำให้ใจเราไม่เสียเพราะว่าเราคิดเผื่อไว้แล้วครับ นี่เป็น mindset เป็นชุดความคิดความเชื่อที่ผมว่า ไม่มีอยู่ในสังคมทั่วๆไปนะครับนี่เป็นสิ่งที่มีเฉพาะสโตอิกเท่านั้นแล้วก็ มีเฉพาะคนที่เขาสำเร็จขั้นสูงนะที่เขาคิดกันอย่างนี้ครับ ถ้าคุณคิดได้แบบนี้นะคุณจะกลายเป็นคนส่วนน้อยจริงๆที่มีโอกาสสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากกว่าคนอื่นครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ